สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MJ Little Cat นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนทุกคนวาด Blue จากเกม Rainbow Friends Roblox นะคะ เริ่มเลยนะคะ หนูจะใช้เป็นไซส์สี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะ แล้วก็หนูจะใช้อันนี้นะคะ felt tip pen แบบ hard นะคะ จากนั้นเอาวงกลมมานะคะ แล้วก็ลากตามเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้ข้างๆนะคะ จากนั้นนะคะ วาดตาของมันนะคะ อันนี้อาจจะวาดไม่ค่อยเหมือนมากนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อย่าลืมนะคะว่าน้องนะคะมีเป็นลูกศรตัว X ไม่สวย <laughs> แต่ก็พอได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ แล้วก็ตาอีกข้างนะคะ น้องจะมีลูกตาสีดำ นี่ จากนั้นนะคะมาต่อที่ปาก ปากเราจะทำโค้งๆแบบนี้นะคะ อาจจะเพิ่มให้มันกว้างขึ้นนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะ น้องก็มีแบบน้ำลายนะคะ ออกมาตรงนี้แล้วก็จะลบมัน หน้าน้องก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าน้องมีมงกุฎด้วย หน้าน้องก็จะประมาณแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวน้องใส่ เดี๋ยวเพิ่มรูปมาด้วยแล้วกันนะคะทุกคน โอเค รูปที่หนูวาดจะรูปนี้นะคะทุกคน รูปที่กำลังจะโดนจัมป์สแกร์นะคะ จริงๆวาดไปวาดมาแล้วมันจะสามารถออกแนวน่ารักได้เหมือนกันนะคะทุกคน จากนั้นนะคะหนูก็จะดูดสีมา จากตัวจริงเลยนะคะ
โอ้ยถ้าใครอยากดูผมทำ EP 2ที่เป็นจีนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อ
โอเค ดูดสีมาแล้วนะคะ ใส่สีลงไปได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยเด้อ